ดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มันอยู่กับ Money PS นะครับ โอเคนะผมก็ตอนนี้เราก็มาในของเว็บ มาใหม่เนาะก็คือเป็นเว็บตัวเก่าแหละก็คือมันมาใหม่มันเปิดใหม่มาอีกครั้งนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาวิธีในการสมัครก่อนเลยนะครับผม ก็ข้างบนนี้ก็ใส่เบอร์โทรนะครับใส่มั่วก็ได้นะครับผม ใส่เบอร์โทรก็ใส่มั่วนะครับผมอันนี้ผมใส่มั่วนะใส่มั่วได้ไหมใส่มั่วได้นะครับผมนะ ส่วนท่านผู้ชมก็ทำการใส่เบอร์โทรของท่านผู้ชมอันนี้เป็นใส่เบอร์โทรนะครับก็ใส่เบอร์ไปเนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นรหัสผ่านตางข้างๆเนี่ยครับอย่างเช่นได้0868เนี่ยข้างๆเนี่ยครับผม ตรงกากบาทเนาะ ส่วนนี้เป็นตั้งรหัสนะครับผมว่าท่านผู้ชมจะเอาตั้งรหัสยังไงเนาะก็ตั้งไปเลยนะครับผมว่าท่านผู้ชมจะตั้งยังไง สองอันนี้รหัสเหมือนกันนะครับผม โอเคพอเสร็จปุ๊บก็กดคำว่าลงทะเบียนเลยนะครับผมแต่ว่าผมได้ทำการสมัครเสร็จแล้วเดี๋ยว มาเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับผม โอเคนะผมก็ เว็บ WPP นี้ก็คือ ท่านผู้ชมมาเล่นมาเก็บฟรีนะผมก็คือ1วันได้15บาทนะครับผม1วันได้15บาทก็10วันได้150บาทนะก็สามารถถอนได้นะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าถอนขั้นต่ำเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับแต่ว่าเว็บWPP นี้ผมไม่แนะนำให้เติมนะไม่แนะนำให้เติมเพราะว่ามันเคยบินมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือให้ท่านผู้ชมว่ามาลองเก็บนะผมว่า จะถอนได้ไหมถ้าถอนได้ก็โอเคนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมเก็บฟรีไปแล้วก็ถอนนะครับผมไม่ต้องเติมนะครับเพราะว่ามันเคยบินมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้มันก็บินตามปกติแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าครั้งนี้ที่มาเปิดมาเราจะสามารถถอนได้ไหมถ้าถอนไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นนะครับผม ก็ตามนี้นะ ถ้าถอนได้ก็เก็บฟรีนะผม พอเก็บฟรีไม่ได้ก็ให้อยู่เล่นนะครับก็แค่นี้นะครับไม่จำเป็นต้องถอนนะ ไม่ใช่ดิไม่จำเป็นต้องลงทุนเว็บ WPP นะครับผมเดี๋ยวมันก็จะบินอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะผมเดี๋ยวเรามาตรงที่การสมัครก่อนนะครับมาที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับผมก็ รหัสผ่านตรงนี้นะครับผมก็เป็นรหัสผ่านการถอนนะครับ คือรหัสผ่านมาตรการตรงนี้ให้เป็นรหัสถอนเนาะให้เราใส่รหัสถอนออกไปว่า เราต้องการรหัสถอนยังไงให้เราใส่ไปนะครับผมก็ ใส่ไปนะครับผม พอใส่ปุ๊บเรามาตรงที่บัตรนะครับผมมาตรงที่บัตรนะครับ ก็ให้เราไป มาตรงที่บัตรนะครับผมก็ ให้เรากรอกชื่อจริงของเรานะครับผมเพื่อในการถอนเงินนะครับผมในการถอนเงินเราจะได้ถอนได้นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขอใส่ชื่อจริงก่อนนะครับ โอเคนะครับผมพอเราใส่ชื่อ G ปุ๊บนะครับผมมันก็กดคำว่าส่งนะครับผมก็จะมาเจอหน้านี้นะครับผมก็จะมีให้เรา ตรงนี้ก็คือชื่อเมื่อกี้ที่เราใส่เนาะผมขอปิดไว้นะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขบัตรธนาคารก็คือหมายเลขบัญชีของเราที่เราจะต้องทางการใส่หมายเลขบัญชีเพื่อทำการโอนนะครับผม อันนี้เราก็เลือกธนาคารเลยว่าธนาคารเรามีอะไรบ้างเนาะ อ๋อก็ประมาณแค่นี้นะครับผมเนาะพอเสร็จปุ๊บเราก็เพิ่มทันทีเลยนะครับผมก็แค่นี้เลยนะครับ เราต้องไปดูว่าเรามีธนาคารอะไรบ้างนะครับผมนะ เอาแล้วนะครับผมเราก็มาในของขั้นตอนในการถอนก่อนนะครับผมก็คือขั้นตอนในการถอนแล้วก็มาตรงที่กระเป๋าสตางค์นะครับผม ก็ถอนเงินนะครับผมก็ในการถอนเขาบอกว่าถอนขั้นต่ำที่110บาทนะ เวลาในการถอนก็ 10 โมงถึง10 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเนาะ10 โมงก็ถึง 5 โมงนะครับผม ก็ประมาณแค่นี้ ถอนขั้นต่ำที่110 บาทนะครับผม ส่วนวิธีในการทำงานก็เหมือนเว็บ ไลค์แชร์ที่ผมได้แนะนำกันเลยคือ ทางการรับนะครับผมแล้วก็ทางการส่งรูปมั่วนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องไปกดไลค์ TikTok อะไรหรอก เอารูปส่งรูปมั่วๆก็ได้อันนี้ผมก็สำเร็จเหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ เว็บของเว็บ WPP นะครับผมถ้าท่านผู้ชมที่ อยากมาลองก็อยากมาลองทำฟรีก็มาลองว่าถอนได้ไหม ก็ประมาณแค่นี้นะครับผมแต่ว่าเว็บของ WPP นี้ผมไม่แนะนำให้ลงทุนนะเพราะว่ามันเคยบินมาแล้วครั้งหนึ่งนะผมครั้งนี้มันก็ กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ ให้มาเก็บฟรีว่าลองถอนได้ไหมถอนได้ก็ถอนไปนะผมให้เราเก็บฟรีพอไม่ต้องลงทุนนะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับผมก็ถ้ามีอะไรอัปเดตในการสอนอะไรมาใหม่ก็เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะครับผม ส่วนในการ ปั๊มได้ไหมในการปั๊มไม่ได้นะผมลองมาแล้วนะผมก็อยู่ที่ ทีมของผมนะอันนี้คือตัวผมที่ผมได้ทำการสมัครมั่วนะครับผม ก็คือปั๊มไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นก็คือปั๊มไม่ได้นะครับผม โอเคก็ประมาณแค่นี้นะครับผมถ้าใครอยากจะมาลองเล่นเก็บฟรีว่าจะถอนได้ไหมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะผมไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับผม โอเคยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราข้อมูลข่าวสารเว็บใหม่ๆด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย